สุบินนิมิตในข้อที่สิบเอ็ด พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินนิมิตเห็นคนพวกหนึ่ง เอาแก่นจันแดง ซึ่งมีค่ามีราคาแพง ไปแลกกับนมเปรี้ยวหม้อเดียว ซึ่งไม่สมกับค่าราคากันเลย พระพุทธเจ้าคำทำนายว่าอนาคตต่อไปภายหน้าโน้น คนพวกหนึ่ง จะเอาพระธรรมคำสอนของเราตถาคตไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินตรา จะเขียนเป็นตำราเพื่อออกจำหน่ายขายกินหารายได้เพื่อเลี้ยงชีวิต เอาพระธรรมคำสอนของเราตถาคตทำเป็นการแสดงแต่งกลอน เพื่อผลประโยชน์ในการเทศ แสดงธรรมเพื่อเห็นแก่ค่าจ้างรางวัลอันเป็นอามิส ไม่สมค่าไม่สมราคากันเลย สิ่งเหล่านี้ จะเกิดขึ้นในช่วงปลายศาสนาของเรา ตถาคตโน้น